สวัสดีครับ ผมนายชัยสิทธิ์จากบริษัท โค้ดโมบาย นะครับ ในคลิปนี้นะครับผมอยากจะมาแชร์นะครับความรู้เกี่ยวกับการแก้ปัญหานะครับเจ้าตัว Command Prompt นะอย่างที่เราเห็นบนหน้าจอเนี่ยนะครับก็จะเป็นตัว Command Prompt บางคนจะเรียก DOS บางคนอาจจะใช้เป็น PowerShell ยังไงก็ได้นะครับ แต่ว่าบางครั้งเนี่ยเราจะเจออาการว่า เอ๊ะ เรารันงานบางอย่างที่เหมือนกับว่ามันจะต้องมีเป็นกิจกรรม activity วิ่งวิ่งวิ่งเนี่ยแล้วอยู่ดีมันก็หยุดนะครับ หยุดโดยการนี้ เห็นนะนะครับ ผมจะ mark เข้าไปหยุด อันนี้หยุดละ อย่างแรกก่อนเนี่ย บางทีเราจะไม่สังเกตว่าเราอะเอาเมาส์เนี่ยไปทำการ mark หรือไฮไลท์มัน เบื้องต้นก่อนการที่มันหยุดอย่างเงี้ย ก็ทำให้เราไม่รู้ว่ามันเนี่ยนะครับรันไปถึงจุดไหนแล้วนะครับแล้วก็ไม่เกิดความเชื่อมั่นด้วยว่า เอ๊ะ มันรันอยู่หรือเปล่า เบื้องต้นเนี่ยวิธีการแก้ปัญหาเนี่ยคือการปิดโหมดที่ชื่อว่า Quick Edit ครับ คือการที่มันหยุดเนี่ยเพราะว่ามันคิดว่าเราอะต้องการจะไฮไลท์ตรงนี้ แล้วก็ทำการ Copy ในการ Enter <coughs> นะครับ การ Copy การ Enter นะครับในนี้นะครับ ซึ่งในกรณีเนี่ยนะครับเราก็จะเขาเรียกว่าทำการแก้ปัญหานี้โดยการเพียงแค่ปิดโหมดที่ชื่อว่า Quick Edit โดยการคลิกขวาตรงนี้จึ๊บตรงบริเวณที่ชื่อว่า Title Bar นะครับจากนั้นก็เลือก Property แล้วก็มาที่ตรง checkbox ที่ชื่อว่า Quick Edit Mode นะครับทำการ uncheck ก็คือปิดซะนะครับพอปิดปุ๊บ เกิดอะไรขึ้น อย่างแรกก่อนลอง enter เพื่อมันวิ่งไปก่อนนะครับ หรือกดปุ่ม escape ก็ได้ อันนี้ก็จะวิ่งไปเรื่อยถูกต้องไหมอย่างในกรณีเนี่ยผมกำลัง zip ข้อมูลอะไรบางอย่างอยู่ backup มานะครับ <coughs> อันนี้ดูนะ ถ้าเกิดผมอะทำการเอาเมาส์ไปคลิก จะเห็นว่าตอนเนี้ยมันไม่ถูกไฮไลท์แล้ว มันก็ยังคงวิ่งต่อพูดง่ายๆคือวิธีการเนี่ยจะป้องกันกรณีที่ผู้ใช้งานเนี่ยเหมือนกับไปไฮไลท์มันโดยที่ไม่ได้ตั้งใจนะครับแต่ถ้าเกิดตรงนี้เนี่ยผม enter มันก็จะวิ่งต่อถูกต้องไหมครับ ซึ่งในกรณีเนี่ยนะครับถ้าเกิดผมทำการไฮไลท์นะครับมันก็จะหยุดแต่ตรงนี้ไม่หยุดละทันไหมนะครับ เอาละคราวนี้วิธีการที่จะทำให้มันสามารถไฮไลท์ได้ทำไง ก็คือคลิกขวาครับ ในกรณีถ้าเกิดเราต้องการจะไฮไลท์มันเนี่ยก็คือคลิกขวาก่อน แล้วค่อยเลือกทำการ mark แล้วค่อยไฮไลท์ไม่ง่ายคือถ้าเราปิดโหมดที่ชื่อ Quick Edit เนี่ยมันก็จะมีstep ที่เขาเรียกว่ายากมานิดนึงนะครับ แต่ว่าก็ยัง <coughs> ป้องกันการ accident ที่เราจะไปทำการกดได้นะครับ ซึ่งในกรณีเนี่ยนะครับก็นี่คือวิธีการแก้ปัญหานะครับ ตรงนี้ก็ถ้าเราอยากจะให้กลับมาเหมือนเดิม แล้วก็คลิกขวาแล้วก็ property นะครับ แล้วก็ enable มันนะตอนนี้ก็จะกลับมาเหมือนเดิมละแต่ถ้าเกิดเราทำการคลิกนะครับตรงนี้มันก็จะหยุดเลย เอาละก็หวังว่าคลิปนี้น่าจะมีประโยชน์นะครับ ขอบคุณครับ สวัสดีครับ